นะนะ เอาไปไหนดี
ไปแข่งเชียงใหม่กูว่าหลอนจะมุ่งเหนียวชีวิตกู
เจอกัน
อ่ะ
เออไปแข่งเชียงใหม่นี่วันไหน
อ่ะไว้ไว้คู่ได้เลยอ่ะ
เมื่อวาน
เอาไปแข่งเชียงใหม่ไว้
มา
เออแข่งเสร็จปุ๊บพี่กลับเลยอะ
อ่ะ วางก่อนเลย
อ่าผมเริ่มก่อนเลยนะปึ๊บ
ทอก่อนเลย เอาเลย
สิบสี่
สิบสี่
ก็แปด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้
ด้วย
ฉันเริ่ม
โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก่อน สองสี่ห้าอ่ะเลือกเลยจะมูลิแกนไหม
มูดิแกนเปลี่ยนมือ
อืม ผมเปลี่ยนได้ไหมผมผมเปลี่ยนสามใบได้พี่กันอะ
โอ้มือพี่น็อตดีเกินพี่
ไม่ได้ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนหมด
ถ้าเปลี่ยนต้องเป็นหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นบรรกาศแล้วไม่ได้
โอเคพี่อ่ะ
ไม่เปลี่ยนเหรอ
ครับ
โอเค
เชิญ
เดี๋ยวนะเกียร์ทีแข่งเกียร์ที สี่สิบใช่ไหมครับ เราหมดสี่สามหรือปัดไปสี่ห้าเลยเอาไง
สี่ห้าเลยครับพี่
สี่ห้า
สี่ห้าเลยไหม โอเคได้มา
เอาเลยฮะ
เชิญจั่ว เชิญจั่ว
แต่เชียงรายเมื่อไหร่เชียงรายจะหายหนาวเนี่ย
เจ็บสองทำอะไรไหมพี่จะหยิบตามนั้นเลยนะ
เอาเลยฮะ
มือมีอะไรบ้างวะ กูโลกละกูโลกหมดละ กูโลกหมดละช่วยด้วย Where is ใบนั้น Where is ใบนั้น นี่ครับ class แล้วก็ character
มันเป็นไอเดียจากมันเป็นไอเดียจากผม
character class และ item รวมกันไม่เกินสองใบ
ที่คุยกับพี่
ขึ้นมือแล้วบอกว่าถ้าถ้าไม่ได้แปะ item พี่แปะเลยเดี๋ยวไม่ต้องใส่คอร์สแปะแมว
โอเคฮะ
อืม
คิวครับพี่ คิวไอไมโครแล็กกิ้งในในกล่องโลตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยเซ็ง
ใช่ใช่โอ้
ว่า
เอาเลยฮะ
พี่
อ่า หยิบไปนี่ อันนี้ไปตรงนี้ก่อน
พี่น่าจะลองโมลิแกนดูนะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
โอเค
ลองหายาก
ทิ้ง
โอเคฮะ
เอาสองไปนี้เข้าเกต
ตัวหนึ่งเลยละ
จนหนึ่ง
ครับผม
ใส่ไอเทมยังโซไอเทมจนอีกหนึ่ง
เออคอสโมคอคอสโมใส่ล้อไม่ขึ้นล็อตไม่ได้ขึ้นล็อตสักตาเฮียเอ้ย
เดี๋ยวจังเลย
หนึ่งคนหนึ่งสีเท่านั้น
เอาเอาล็อตมาเปลี่ยนกองเฉยกองหมดไว
อืม
โคโลโบไม่ใช่
มันฟาร์มหมด
โจสอง
โอเคฮะ
ทางฮิวจั่ว
โอเคครับ
ไม่ไม่ไม่ ยุ่นพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จก็ต้องไปส่งส่งของเพราะว่าขาย
จั่วสองถ้าไอเทมพี่มีโซจะฮิวสองจั่วหนึ่ง
อ๋อเขามา
จะเป็นจั่วสามฮิวสอง
มาถ่าย
ขอดูพี่หน่อย
ได้ได้ได้ฮะอันนี้เลยฮะเออแล้วก็
สามสี่ห้าหก
เดี๋ยว
ดูแค่เวทก็พอ
โอเค
เวทมีวันนี้เลยฮะ
อ่า
ใช่ความเทพใส่สองใบ
เจ็บเลือดคอปูทำอะไรไหม
มันขึ้นมือเออสองใบ
ขึ้นสองรอบด้วย
เทคปูเมื่อลงสนามเอามือไปเกต
ใช่ โอ้
หนึ่งใบ
เจ้ามีเนี่ยเกือบตายเอาไหนเมื่อกี้เจอนี่ยิงเป็นสิบอ่ะดีนะใบไอใบนี้ขึ้นอ่ะมีใส่สองใบเนี่ย
อ่า
ลดเหลือหนึ่งจบเทิร์น
เทคแมว
ทั้งหมดก็ยิง
ทิ้งสองใบ
เออคอนโมบาเรีย
ทิ้งสองคอคาแรคเตอร์สองใบเท่าไหร่ไหม
โอเคโอเค
บอกแล้วให้เล่นโจร บอกแล้วให้เล่นโจร เฉยเฉย พักก็โหดอยู่มันลากไปก่อน
นี่
อันนี้คิงใช่ไหม
แค่เมื่อกี้ที่
อันนี้คิง
ที่ไปทำให้เราจั่วได้รถถังเฉยๆได้
ใช่แล้ว
สีไหนอ่ะมึงดูก่อนขนาดสีเขียวยังมีแค่สามคนเลยตอนนี้
แล้วผมเปลี่ยนไบโอแลบไม่ได้พี่
อันนั้นไม่ได้นับ เอาได้หลายสี
อ่ะ ทำเป็นคอคอร์สก่อนนี่จ่ายหนึ่งเกต
ผมแถมสลิป
จานครับพรุ่งนี้ก็เป็นโปรโมแล้วเหรอครับเนี่ย
แม่งเขียว
ไม่แค่นี้พี่
ซอง
ห้ามเกินสาม
นะไปเอา
อันนี้ใช้ตอนไหน
ตอนที่พี่ไอ้เคาน์เตอร์คอเนี่ย
แค่สองใบนะหยิบจาก
เคาน์เตอร์คอเนี่ย
หรือใช้ต่อจากนี้ก็ได้นะ
ก็ได้
อันนี้ก็ได้
จากกล่องกระดาษ
อืม
เออก็อย่าเพิ่งหนัก
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอละ เปลี่ยนคาร์ด
เย้ทำอะไรได้วะ
จันเกต
อ๋อเอาไปใส่สตาร์ดราก้อนเอ็นดีด้วย
ใส่ได้
คาเชน
แต่คราวนี้โซนหาย
อันนี้หายหายโทษโทษโทษ
เป็นอะไรวะ
คาเชน
เนี่ย
อ่ากดเทสติล ขอมือหน่อย
จิ้มหรือว่า
พี่พี่พี่จิ้ม แต่ว่าเราเราสับ พี่พี่
ทำไมพี่ทำอย่างนี้อ่ะผมเลิกได้ไหม
ใบนี้ไปใต้กล่อง แล้วพี่จะโจทย์หนึ่ง อ่า ไล่นี้ทิ้งหนึ่งชาร์จสองฮิวสองโจสอง โอเค แล้วก็อ่า เทปนี้จานิเกตทิ้งมือหนึ่งโอ้ไม่ต้องไปเล็บกู สุ่ม
ตอนแรกผมจะ
พี่สุ่มทิ้งใบหนึ่ง
โอ้พี่ชายทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ใช่แล้วพี่ขอมือหน่อย ใบนี้
โอ้พี่ชาย
มันมีราคาใบ
จ้า
เอาไปขอมือเอา
ขอมือหน่อยละ มาแอดเฟก
มาเนี่ย
ไม่ไม่เอ็ม
สองกิ
หนึ่งสอง
จริงเหรอ
เหลือในนั้นใบเดียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค final ผ่านละ วีลอสไหม
เจอไพ่
วีลอสไหมจ๊ะ
ชาร์จแอนด์เจอไพ่
โอเค จะทำอะไรบอกอีกไอเทม เอาเลย
เดทครับ
ไม่ปวดน้องเริ่มก่อน
เอาเลย
เปลี่ยนมือเลย
ก็อันคอที่นี่
มือมืออะไรกี่ใบ
ใบเดียว
สตีล ขอไปใต้กองเอ้ยขอไปใต้กองหน่อย จุดหนึ่งต่อเลย
มันหมดแล้วครับซิมะผมไม่เห็นได้แล้วตอนเนี้ย
มาอะไรต่อไหม
แอเฟสเลย
แอดเฟสคิดแป๊บ อืม
สองเล่นเซตเลย
อืม
ไม่มีอะไรพี่ผมเมื่อกี้สุกี้เนี่ยผมขอสุ่มผมขอตีรอบหนึ่งได้ไหมขอตีพี่หนึ่งคี
ขึ้นเทค
โอ้
จ่ายในเกตเอาลงดรอปดิ้งขึ้นมือหน่อย
โอ้
ผ่านเอ้ยไม่ได้ผ่านดิทำอะไรไหม
จบแล้วนะฮะ
ยิงสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่มีอะไร ไม่ได้แปะเล่นจั่ว
ตีมาเลย
ชาร์จแอนด์ดอ
ค่อยไปเริ่มรอบสองใหม่นะน้องยูนะ
สตีลเอามือกลับไปสิ จั่วหนึ่ง
อ๋อน้องเข้าเธอน้องยูไม่จั่วเหรอ
จวดแล้ว
โดนสตีลแล้วไง
จบแล้ว
โดนสตีลไปแล้วไง
อันนี้เด้งขึ้นมือแล้วก็เข้าเทิร์นจั่วปะ
ไม่จบแล้วผม
อ๋อ
ฉันเป็นคนจั่ว
เกียวเบรก
ฉันเป็นคนจั่วครับ
ใจเกียร์เลส
เจมหนึ่ง สังเกต
แค่มาถึงแค่นี้ก็โอเคแล้ว
อาบิเกลเนี่ยนะ
เก็บนี้ขึ้นมือ
แม่งเจอพี่น็อตเริ่มก่อนคนแรก
ใช่มันบังคับจบ
เด็กผมเปลี่ยนแค่ความอาโกเนียกับกิจการไปเดียว
อันนี้ขึ้นมือ ดีอ่ะ
ลิสต์เก่า
อ่า โจสามยูสอง
โอเคครับพี่
นี่แหละครับสาเหตุที่เราต้องใส่มิเกลมา
โอเคเข้า turn ครับ
สภาพ
ที่แรกผมจะเอากองทัพมาเล่นเนี่ยกองทัพ
จั่ว
แต่แม่งจัดไม่ทัน
ก็เรียกว่าจะเราเราจะเล่นกองทัพสิ
เริ่มต้น turn
จัดไม่ทัน
ตีดับสามใบเก็บ
คนสุกเก่า
เนี้ย
มือเลิกก่อน
ไม่มีใช่ไหมครับ
ฟาร์มมาเข้าไป
สมุนหนึ่ง
ไม่ต้องฟาร์มแล้วพี่ผมหมดแล้วล่ะตอนเนี้ย
ลี
รอ
นี่ไงกูต้องฟาร์ม <laughs> จะต้องฟาร์ม จะต้องฟาร์ม
ชาร์จ
อ่า
จั่ว main phase
เอาเป็น
ไม่รอไม่รอไม่รอเก่งจริงเขาไม่ใช้ของใหม่ไม่
โหล่าง
ไม่
รอ
เดีย
เปิด
ไม่
เฟ
สามหยิบหนึ่ง
โอเค
ไม่
ตอนนี้
รู้ไหมเนชั่นไฟมันมีมันดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
สามารถเอาไอเอาไปใต้กองแล้วสามารถไปเกตแทนได้ ไปใต้กองเดี๋ยวเด็กเอา
อย่างเงี้ย
ไม่ต้องรอใครถ้าเกิดสีไหนเขาสีไหนเขาพร้อมเขาก็เล่น
โอเค เดียวกาด้า สามารถทิ้งมือหนึ่งได้
เอ้าก็มันเรื่องของมึง
ทิ้งมือหนึ่งเพื่อ search
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เออก็สีเขียวถ้าเกิดสีเขียวเขาพร้อมกันเขาก็แข่งกันเขาก็
เจ็บเลือด
น่าจะฟาร์มอยู่ตีเขาไม่ตายก็จบแล้วนะ
แข่งกันเองก่อนไง
แอทแทกเฟส
มาเลยครับพี่
ไง ผมไม่ได้เอาเด็กยุ่นมา
ลิง
และอีกอย่างผมยังไม่ได้แก้รับซาเลียเพราะ
เคคิ
สอง
ว่าเพชรมันต้องใช้
บัดดี้คอ
สองสี่หกคิ
ชาร์จไง
ขึ้นเทค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จวนหนึ่งเปลี่ยนมือ
เย้ยตบแล้วก็
กูเปลี่ยนมือหนีกันเลย
เอาเด็กไทยไหมล่ะพี่ถ้างั้นอ่ะ มันก็เหมือนกันนะพี่
ปึ๊บปึ๊บ
เลือก
อ่าอันนี้ลบด้วย triple นี่ลบด้วย double
แต่ว่าไม่ไม่โมแล้วผมป่ะ
สี่คิ
ถ้าเนชั่น
อ้าตาย
ไม่ผม
จะโบสามไหมจ้าหรือจะเกมเดียวโบสาม
ต้อง ก็ต้องโมสามมันเร็วไปพี่
จบไวเกิน
ตอนนี้พลังงานชีวิตดิฟสองเกต
มันถ้า
ขอดูมือก่อน
หนึ่งสองสาม
เนชั่นของมันเองอ่ะ
สองสี่หก
สี่ห้า
ไอ้ชาแมนอะไรชาแมน
สามสอง
ไม่เปลี่ยน
คิงแร็กนาร็อกชาแมนคิง
อืมไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนพี่
อะไร
ฟ้าใครมาแตนไพ่
ไม่ไม่ไอ้
อะไร
จบไพ่
มูจิคิงนั่นเป็นสีเขียว
จะทำอะไรแล้วบอก
นับเลยมูเชีย
หนึ่งเกต
เขียว
อืม
มูจิคิงเขียวไอเกมแต่งตัว
ฮิว
ชาร์จแลนด์จบไพ่
ฮิวสอง
โอเค
มีดากอนอยู่สนาม
โคลาโบมอนไตแร็กเรคคอร์ดออฟแร็คนาร็อกไอ้มอนเอ่อแล้วก็
ปลาไหลไฟฟ้าฮะ
ชาแมน
เชิญเลย
ใจนังเกียรติครับอะไรไหม
จานเกตโจสองใช่ไหม
ใช่แล้ว
สี
มือมี
มือมีห้าใบฮะ
ตอนนั้นยังอยู่ติดอยู่ในสีถ้าเป็นโคลาโบ
ห้าใบคิดก่อน อืม อืม หยุด สัตว์เวทซะไม่นะไปโอนะไปโอกู ไปโอกูรั่วอีกแล้ว
ใจนังเกียรติฮะ
เอาเลย
เปิดเกียรติ
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรนั่น
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
สรุป สรุปไล่อะไรนะแกต
หนึ่งเกต
กีก้า ฟาร์มไล่กีก้าใส่นี่ฮาเลย
อ่าไปขึ้นมือ มือหนึ่งใบแปรเกต
อืม
โอเค
อ่าฮะใบไหนดีใบนี้แล้วกัน
อันนี้กินกี่ตัว
อ่ะพอเอฟครับ
เอาเลย
ข้อหลังที่มือหนึ่งอะไรไหม
เชิญ
เปิดแล้วหกหนึ่งสองสามสี่ห้า ใบเดียว ที่เหลือใต้กล่องเหมือนจะสวยตานี้ปึ๊บปึ๊บ
อืมเอาเด็กชัดโจเอาเลย
เก็บหมาครับ ตั้งเกตเจอกันหนึ่งใบ
เทคเก็บหมา
นักบวชแพ้โจรว่ะ
เหมือนจะจบแค่นี้
มีแค่นี้เหรอ
ประกาศ
สวยจริงนะพี่ตานี้
เอ้ยยัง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 ประกาศเช็คชื่อ ทิ้ง
แต่เป็นสปิริตนักกีฬาผมจะไม่ยอมแพ้หรอก
มามา
เออจ่ายหนึ่งเกตครับอะไรไหม
อ่า อ่าไม่ทำไม่ทำมาเลยเลย
ขึ้นมือแล้วก็แอดเกต
เดี๋ยวนะถ้าไอไอตอนไอตอนที่พี่ทำเนี่ย
พี่ทำอะไรอ่ะพี่จับเลสเหรอ
ไม่ไม่มีอะไรไม่เอาเลยเลยเอาเลยไม่มีอะไร
สองเกต
ทำไม่ได้ดีกว่าเออเออ
หมดแล้ว
ไบโอไม่ได้ต้อง turn ต้อง turn turn พี่ก่อน
มีมีหลงอยู่คน
คิดแบบทิ้งใครดีวะ เอ่อ
หนึ่งเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งเลือด
drop มีอะไรบ้าง มีเอาคนนี้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
โคตรโล้นตานี้
โอเค เจ็บสองเท่าไหร่ไหม
ผมไม่ผมไม่ให้
เอ้ย ไม่มี
ดีแล้วดีแล้วไม่มีอย่าอย่ามีเลย
เอ้ เราต้องเราก็ต้องโจทย์ให้เจอสินะ
เดลักเตอร์
ว้าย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 
จัดแข่งเฉพาะคนที่เติ้ลชัวร์
อ่ะ
ไม่
เอา
เออคุณยินดีด้วย
แปะได้โดยไม่ต้องใส่ มีแปะอยู่ ฉันมีอยู่
อันนี้มันจ่ายสองเกตใช่ไหม
มันจะจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้เริ่มต้น แต่เดี๋ยวเปลี่ยนค้ามันต้องจ่ายเพิ่มไง ราคาสองอะ
ใครใครจะสู้
เนี่ย
เติ้ลได้
พี่เติ้ลทำอะไรพี่
ไปซะ
พี่รักเติ้ลอยากเจอว่ะ
อืม
แต่ว่า
อะไรวะไป
แต่ว่า ตาม
นี่ละกัน
จะ
ไปซะ
ความเหลื่อมล้ำนิดหน่อยนะก็มันจะมีแค่คนที่
จุดหนึ่ง
เทิร์นเท่านั้นที่เข้าแข่ง
ยัสโซจุดหนึ่ง
เติ้ลบอกโอเคใครใครบูลลี่กูเยอะๆกูกลัว
ผมรอดูอยู่นะพี่เติ้ลนะผมรอดู
พอแล้วพี่พอแล้วทำอะไรบ้างเล่นเกมสามกันดีกว่า
ผมรอดูโปรเจกต์นี้อยู่นะ
ขี้ไม่ได้เขียนห้ามเคาน์เตอร์
สองใบนี้เลยนะ
ใช่
ช่างแม่งเขาไปหาหลังแล้วกันจุดสอง
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดยื่นให้พี่นัทหรือก็เดี๋ยวพี่นัททำเหมือนไฮโซ
สนุกไหมครับน้องยู
ให้คนอื่นเอา
ทิ้งมาหนึ่งชาร์จสองฮิวสองจุดสอง
โอเคพี่
เอาไม่สนเหรอ
โอเค
เสนอไอเดียให้เลย
มันใช้โซ่แค่สาม
ไหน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 มันก็จะกลายเป็นคีโฟเลย
เล่นทำลายใช่ไหม
นั่นน่ะ
ตรงนี้
เอาเลยฮะ
ขึ้นเทคเท่าไหร่ไหมเปิดสาม
รอดูก่อนว่าไม่ใช่ของเก่าเยอะไหม
เปิดสามยี่สิบหนึ่ง ที่เหลือต้อง drop แต่แต่ถ้า item พี่มี soul ไป gauge แทนได้
โอ้ย
ไม่ใช่หายนะ
โอเค
อืม
ไม่ใช่หาย
เปิด gauge
นะมันเป็นชีวิตมาแล้ว
สี่ขีด
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือได้
บัดดี้ไทย
พี่ก็คิดได้เลยว่าไทม์ดราก้อนไปเป็นดีโดเลอร์ไม่ได้ เพราะแอคชั่นหกตอนจบเลยไม่มีอะ
ใช่ คือเฮียเลย
ดีนะที่มันจบไป
โคตรเฮียเลย
ทำเป็น
ก็บอกอยู่เล่นที่จะออกแบนลิสที่มันดี
จานเกต
กลายจำกัด
โจสาม
ชั่นนี่หว่าโอ้
ฮิวสอง
พี่ชายเล่นยังไงพี่ชายเป็นนั่นอะไรนะ
ไทม์ดราก้อนจบ
ช่วงเล่นบอร์ดเกมไว้เมื่อไหร่สัตว์
ก็มันเป็น test ไง มันเป็น test ไงเขาเขาลอง test กันอยู่ไงคาเชน
ครับพี่จริงๆมันต้องแบนแบบเหมือนยูกิโอเลย เอาสเปรย์แบบ
steal
แบบเต็มแบบ
ขอ steal หน่อย
สี่สิบใบอ่ะ
ขอ steal หน่อย
อย่าหยิบร้อนแล้ว
ไปนี้
ไว้ไหน
ไปใต้กล่อง
ไปแล้วไปแล้วบอส
การ์ดดำกู
ไปแล้ว
แปลงเป็นร่างเซอร์ไวไม่ได้แล้ว
อันนี้
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
ตรงนี้ ครั้งที่สองขึ้นเทคเอามือไปเก๋หน่อย
ไปไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่เราเลือกเลย
เลยแค่มา
ที่รอพูดคำนี้ก็เหมือนเราละ
ผมแห้งแล้วพี่
ไรเดอร์คนสุดท้าย
ไรเดอร์คนสุดท้ายน่ะ คือกู แอดเฟสเลย
มาเลยฮะ
คอมอนไซส์หนึ่ง
อ่าอันนี้เป็นเดฟเท่าไหร่
เดฟสองพันครับ
เดฟสองพัน
มังกรเทพไซส์หนึ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้เลนแทงริวคีตายไปแล้วพี่ริวคี อันนี้สู้โอดินอยู่
ไม่ไหวพี่
ใครจะเอาไปไหวคำถามเถอะไอ้
อันนี้เดฟเท่าไหร่
อันนี้สี่พันครับ
สี่พันอันนี้เท่าไหร่สองพัน
และก็ฟาร์มนะ
ตีกลางได้ไหม
ระเบิด
อืมแล้วก็พี่จะขึ้นเทค
อะไรฮะ
จานเกต
ยกขึ้นมือ
เอานี้ขึ้นมือทำอะไรไหม
ขอบคุณครับ
แล้วก็นี่ลงไป ลิงตีสี่ขึ้นเทค
หนึ่งสองสามสี่
จุดหนึ่งเปลี่ยนมือ
เนี่ยตอนแรกอยากจะจ่ายเกรด
โอ้โหพี่โคตรดวงดีเลยสี่ใบเอาไอ้ดำ
อ่ะลุก
เคาน์เตอร์
เอ้ย
ดับเบิลสองคิ
หนึ่งสอง
ใบเนี่ยมันโดนใบ
เปลี่ยนแล้วก็เทคเปลี่ยนมือ โจกัสเปลี่ยนมือ
ถ้าไม่ได้ที่ผมจบพี่ตายเลยพี่ไปเอาดำไป
เดี๋ยว เปลี่ยนไปนี้
ทำจดหมายเวียน
อ่ะพี่เบิ้ล
ต้องทำจดหมายอีกเหรอ
จุดหนึ่ง เปลี่ยนมือ เป็นใบไหนดี ใบนี้
สวัสดีครับ
มึงมีปิ้นดิ
แป๊บนึงนะมึงมี
เคาน์เตอร์
เอ้ย
เอาใบนี้จากมือไปไปใต้กอง stand item
โอเคพี่
ใช่ไหม stand item หนึ่งใบทำอะไรไหม
เอาเลยฮะ
ไปใต้ใต้กองใช่ไหม
คอนเทนต์
จากบนมือไว้ใต้กองของเราใช่ stand ทำอะไรไหมสองคี
ดูดิพี่เอาพี่เอาผมไปใต้กอง
เชี่ยเรียบร้อย
โดน
อันนี้อะไร
แชมป์แล้ว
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 แชมป์แล้วดิ
โดน
พี่เอาผมไป
ไหนบอกจะมีมาพี่ไหนบอกจะมีมา
เป็นไงความรู้สึกตอนที่เล่นแรงแล้วได้แชมป์
นี่ไงนี่ไงบอกแล้วไงว่าตามคนอะไรตามคอนเซปต์ตัดพี่ตัดน้องไปเลย
เข้าเข้าใจความรู้สึกตอนแรกได้แชมป์ยัง
เหี้ย
นั่นแหละความรู้สึกผม
ปีศาจพี่อยู่นะ
ตียากเลย
เออ